ชาตินะครับ
อ๋อโอ้
ชะเอมชะเอม
โอ้โอ้ดอกสวยว่ะ
ครับ นี่ ผัดก็อร่อยลวกจิ้มแจ่วก็อร่อย ครับ
โอ้ชะเอม
เป็น ผักธรรมชาติรสชาติ
ชะเอมธรรมชาติหรือชะเอมเทศวะอันที่เขาว่าชะเอมเทศชะเอมเทศมันเป็นแบบนี้ครับ
รสชาติ
อันนี้ชะเอมธรรมชาติเนาะชะเอมปกติ
ท่านอาจารย์ณัฐวุฒิเตรียมตัวนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีโอกาส ได้แวะมาแอบส่องดูครับไร่จันทร์สว่าง ของอาจารย์เจียมจันทร์อาจารย์สว่างสืบสวนหรืออาจารย์เจี๊ยบจันทร์สว่างนะครับที่เพิ่นมาทำไร่อยู่ที่ สร้างพออำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครพอดีได้แวะมาพอดี ก็เลยเก็บภาพมาฝาก ท่านผู้ชม บริเวณไร่พวกนี้ซึ่งอาจารย์ก็เพิ่งขึ้นมาทำได้ปี2 ปีนะครับ ก็เป็นดูสภาพบรรยากาศแล้วโอเคครับ อาจารย์ท่านปลูก ทุเรียนไว้นะครับเพิ่งลงได้2 ปีนี่คือทุเรียนนะ ที่มองเห็นไปไกลๆนะครับ ต้นทุเรียนที่อาจารย์ท่านปลูกไว้นะครับถ้าทุเรียนออกลูกแล้วจะมาเก็บภาพให้ ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ ปลูกอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเก็บภาพให้ดูก่อนนะครับสักนิดสักหน่อย โอ้มะละกอ สวยรู้นะครับ แม่ๆเขาก็ แวะมาเยี่ยมอาจารย์ ได้ร้องเพลงสนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวไปชมแม่ๆร้องเพลงกันสักครู่หนึ่งตอนนี้ผมเก็บภาพ กล้วยหอม ต้นอะโวคาโด แล้วก็ต้นทุเรียน เดี๋ยวที่อาจารย์บนปลูกไว้นี่ก็ต้นทุเรียนครับ ถึงได้2 ปีนะทุเรียนต้นนี้อาจารย์บอก แซมไปกับอะโวคาโดครับ อ๋อ อันนี้เป็นต้นกาแฟ กาแฟจริงๆด้วย บรรยากาศ บนเขาสวนทุเรียนของอาจารย์ที่ปลูกไว้ นะครับอีกมุมหนึ่งบรรยากาศหนึ่ง อาจารย์บอกว่าปลูกได้2 ปีแล้ว โอเคครับ ต้นกาแฟ นี่คือต้นกาแฟ กล้วยหอม กล้วยหอมอาจารย์ สว่างอาจารย์เจี๊ยบปลูกไว้ แล้วก็ กำลังสวย อีกสักปี2 ปี บรรยากาศแถวนี้ก็อาจจะสวยงามขึ้นนะฮะ พื้นที่ ก็อาจจะ มีการปรับปรุงให้มันสวยขึ้นกว่านี้นะอันนี้มาเก็บภาพ ช่วง ที่อาจารย์เพิ่งเริ่มต้นหน่อยครับเก็บภาพเพิ่งเริ่มต้นมาให้ท่านได้ ชมก่อนครับนี่คือไร่จันทร์สว่าง ของอาจารย์เจียมจันทร์อาจารย์สว่างสืบสวนครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ปลูก ลงไปแล้วนี่พื้นที่ตรงนี้ครับลงต้นทุเรียนไป กับ300กว่าต้นนี่แหละครับ คาดว่า ประมาณสัก อีก2 ปี ข้างหน้านะ น่าจะออกดอกออกผลออกลูก ให้ชาวสกลนครได้ชิมทุเรียนภูพานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ปลูก นะครับ นี่2 ปีทุเรียน2 ปีนะครับตรงนี้ ทุเรียนของไร่จันทร์สว่างครับ ทางด้านโน้นเขากำลังฉลองกันอยู่ <laughs> เสียงเพลงดัง แว่วมาแต่ไกลๆ เป็นการเยี่ยมชมทำบุญ เลี้ยงพระ ไร่จันทร์สว่างครับ แต่นี้ก็ได้2 ปีกว่าละต้น ขึ้นจะท่วมหัวแล้วครับต้นทุเรียนแถวนี้ครับ ปลูกผสมผสานกับกล้วยหอม หอมต้นทุเรียน ไร่จันทร์สว่าง บ้านสร้างขอตำบลสร้างขออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับ โอ้ปลูกกล้วยสลับกับ ต้นทุเรียน โอ้โหกล้วยหอมสวยเลยครับกล้วยหอมกล้วยหอม กล้วยหอม พื้นที่อาจารย์บอกว่า70ไร่แถวนี้ ก็จะทยอยปลูกให้เต็มสวน ตอนนี้ลงไปก่อน200กว่าต้นเกือบ300ต้นนะ คุณครูสวยดีเหมือนกัน กำลังโต โอเคครับ โอเคครับไปดูแม่ๆเขาสนุกสนานกันนะครับ ได้ร้องได้ลำผู้เฒ่าม่วนครับ ท่านผู้ชมครับ ผู้เฒ่าม่วนอีกมุมหนึ่ง อ๋อ
ชะเอมชะเอม
โอ้ โอ้โอ้ดอกสวยว่ะ
อ่า ผัดก็อร่อย ลวกจิ้มแจ่วก็อร่อย ครับ
โอ้ชะเอม
เป็น ผักธรรมชาติรสชาติ
ชะเอมธรรมชาติหรือชะเอมเทศอันที่เขาว่าชะเอมเทศชะเอมเทศมันเป็นแบบนี้ครับ
รสชาติ
อันนี้ชะเอมธรรมชาติเนาะชะเอมปกติ
ท่านจันทวุฒิเตรียมตัวนะครับ
โอ้ลูกสวยๆเนี่ย
จบเพลงนี้จันทวุฒิเอาลืมหมดแล้วบ่เลย ครับเรียนเชิญท่านทางจังหวัดสุโขทัยนะครับจบเพลงนี้นะครับ
โอ้เพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่าต้นชะเอม
คุณลุงจากสุโขทัยนะครับจบเพลงนี้
ชะเอมผัดธรรมชาตินะ
ที่ทอดแก้วตาเจ้าไปสิเล
โอ้นี่คือชะเอมครับ
ย พระธาตุเชิงชุมทามข่าวผู้พานบ้านเฮายังคอยเสมอใจเพิ่นเพื่อแต่นอน้องสาว
ต้นชะเอม
คนคอยจำฟ้าเมื่อน้ำตาไหล ในใจของอายเป็นห่วง
มาฝากให้ท่านได้ชมแค่นี้ก่อนครับ เพราะเป็นเพิ่งเริ่มต้นไร่ว่า เมื่อไหร่มันออกดอกออกผลทุเรียนแล้วจะมาเก็บบรรยากาศเก็บภาพให้ท่านได้ดู อีกทีหนึ่งกับไร่ทุเรียนภูพาน ไร่จันทร์สว่างครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่มาติดตามครับ เพราะว่า ผู้ที่มาเฝ้าให้กำลังใจก็ นั่งรอร้อนนานแล้วนะดูดิ หลบร่มอยู่นะครับ
ด้านนี้ก็ค่ะลง จะกลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย ติดตามชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ